ถืออยู่บ่
มันก็สิบ่ถือกอ้าว
ถือว่าไปได้
ถือกอยู่จ้ะล่ะ
ถืออยู่ครับถืออยู่
ถือกอยู่ โอ้
อ๋อ คนละแต้มคนละแต้มโชว์โชว์
หวานหวานจ้า
อ้าวมาแล้วครับพี่น้องอ้าว ครับเยี่ยมปรากฏครับ ถือป่ะ
ถือกอยู่ มาแล้วจ้าปลากด
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอีกหนึ่งแต้ม
ดูจ้า
อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม โชว์นะโชว์นะ ถือป่ะ เอาถืออยู่ครับ ตกไปไง จุ่มทุกจุ่มทุกจุ่มทุก ข้าวเดียว สวัสดีครับพบกันอีกหนึ่งคลิปนะครับเนาะครับช่องออนซอนเด้นะครับเหยื่อเทพโชคชัยนะครับ เมื่อนี้กับพ่อครับพ่อยอดไปออกคือเก่านะครับเนาะ
สวัสดีค่ะ
ครับเมื่อนี้กับผ้าขาวไม้โนนสว่างนะครับบ่ได้เขามาโดนนะครับห่างหายไปโดน พ่อตูหรือบอนะครับเมื่อนี้นะครับก็ รอดูรอติดตามนะครับโอ้พระเจ้าคนเห็นนะเนาะบาทคือหลายแต่พี่น้อง โอ้ยหนักแห้งพี่น้อง อุ้ยปลาโดดตรงพี่น้องพี่ทายให้เพิ่นเบิ่งแน่พุ่นน่ะแม่อ้อโดดลงแดงๆอยู่พุ่นน่ะ โอ้ยพี่น้องปลาโดดตรง เอาคักๆบานพี่น้อง โนนสว่างนะครับนี่ ปลาโดดตรงแบบคักครับ ว่าแต่เขามาตกปรากฏนะพี่น้องเนาะโอ้ พุด ตักเอาตักเอาพี่น้อง โอ้ยคักคักคัก โอ้กระโดดคักโดดแน่แต่เมื่อนี่ โอ้ยพี่น้องพี่ โอ้ย
เป็นตาอ่อนซ้อนค่ะ น่ะ อุ้ย
ปลาที่ใดเนาะครับโอ้จนสิบ่มีหม่องใส่พี่น้อง สุดยอดอีหลีเนาะครับเนาะ ทั้งปลาขาวทั้งปลากดนะครับเมื่อนี้เขา แบบสุดยอดนะครับเนาะ ผมก็ ตั้งกล้องก็บ่ได้ตั้งกล้องเอาเบิดทุกช็อตนะครับ เพราะว่ามันก็ค่ำนะครับกับภาพบรรยากาศก็เก็บบ่ได้เนาะครับเนาะ ผมก็จะตัดต่อเป็นบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยสำหรับปลามื้อนี้ครับสุดยอดอีหลีนะครับเนาะ เดี๋ยวครับเทให้เบิ่งนะครับพี่น้อง ผมมีน้ำแข็งพร้อมก้อนครับพี่น้อง ปลาจนสิเน่าเหรอ เอา คักๆครับ อุ้ย เอาว่าบ่มีน้ำแข็งหลักมีทั้งไตอยู่ตัวนี้เอาสองสามก้อนเอา
สุดยอดไหมล่ะ
ใส่บิ๊กบิ๊กพี่น้อง โอ้ยเนาะออนซอนดิผู้ใดมีเวลาเด้อครับเด้อ โนนสว่างครับโนนสว่าง พี่น้อง ครับ มาแล้วครับปลากด หลังจากจบไลฟ์สดนะพี่น้องเนาะเอาปลากดต่อนะครับ
เนี่ยขึ้นหน่อย ไปอยู่ทางไหนมา
กลางนั่นละ สถานที่ตั้งกล้องก็ ยากแน่นะครับมือนี้ เบิ่งเห็นเด้อเด้อย่านตามขากล้องวะโอ้ยเต็มเลยปลาพี่น้อง โอ้ยสุดยอดเต็ม
ปาดเดซ่าเล่งเนื่อง
โดดเป็นโดดมือนี่
ผู้ละตักอยู่กลางนี่ตัวละ เนี่ยมาใส่อีกเนี่ยมันน้อย เศร้าโดนแล้วบ่
ตัวง่ายไปเลยปรากฏไปได้สองตัวเอามาแล้วครับปรากฏ
มาแล้วจ้า
โอ้ยใส่งามๆครับพี่น้องโซ่แต้มแน่โซ่แต้มแน่
ปรากฏ ปรากฏก็สวยสวย สุดยอดเลยจ้า
ยังว่า คนซ่อนปลาเนี่ยเพิ่นบ่ได้อันนี้ซ้ำที่แรกบ่ได้ตกซ้ำ ผมเข้ามาปลาโดดแบบใครก็ที่แรก เพิ่นเลยสดเอาพ่อใหญ่นี่แล้วพ่อใหญ่ แล้วแจกแต่หมู่
เอาอะไรล่ะเอา
เออ
เราเที่ยวกะเขามีร่างกายเที่ยวกะมันมีแน่เนาะ
แม่นแม่นพ่อแม่นอยู่หายากเลยคนคือพ่อนี่ ตักแจกอย่างเดียว
แต่ว่ามีหมู่เดียวก็บ่มีไหน
แม่นครับแม่น
อุ้ยหลุด
ถึงจังหวะ
หลุดหลุด
ได้เพราะว่าตักเอารู้
คุณผู้ชม
ตักไปบ้าน
ปลากินบักงามหนึ่ง
ใส่ลูก4 บาทลูก5 บาทพอดีอยู่
4 บาท
นี่จะเข้าเอาอย่างก็เอาเก่งนะ ไอ้เราก็ลงที่เขาเก่ง
โอเคเดินเด้อแม่นแม่นแม่นมันโดดเด้
กระโดดกระดึงกันแล้วว่าเท่
ครับ ตัวมือนี่โดดอีหลีอีหลีนี่ผมขอมาโอ้ยแต่มันชอบนะเขาเจ้า
ไม่ไปอย่างมัน
ผมปรากฏ นี่เด้ ข้าตานี่บ่ได้ตกข้าตามวนน้ำเพิ่น
ข้าตะมวนน้ำเพิ่นมาค่ะ
บ่ได้ต้มล่ะ ครับ
โอ้ยกูละคุยมือนะ กูนึงตักประจำกูนึงก็ละ
พอยังเราเชื่อในเราตัก
โอ้คือสิบ่ถืออ้าวประหยัด ปลากระตอดดีดี
ปลาเขาดีอยู่
ประหยัดเอาเงี้ยมาใส่มันแบบใส่ง่ายๆเนี่ยใส่หลายๆไหม
บ่มันบ่มี
โอ้มันสิมันต่อยยาก
ตลกด้วย
บัว
ถืออยู่บ่
มันก็สิบ่ถืออ้าว
ถือว่าปลอดภัยได้
ถืออยู่เด้อล่ะ
ถืออยู่ครับถืออยู่
ถืออยู่
อ๋อ คนละแต้มคนละแต้มโชว์โชว์
โอ้
อ้าวมาแล้วครับพี่น้องอ้าว
ตัวนี้
ครับเนี่ยปรากฏครับ
สุดยอด
ต้องปรากฏต่อครับกินแต่ปรากฏ
นี่เอาใส่ก็ได้
ยังกะก็ไหล
นี่เอาใส่กระทุ้งได้บ้าน
ตั้งขั้วพยาก ปกติผมก็มีกระติกใส่อยู่เพราะมันขีดเข้าเจ้าตักกันปลาน่ะหน้าได้หัน
เอาเงี้ยมาใส่แบบว่ามันใส่ง่ายๆวะ อุ้ย
จุ่มทก
จุ่มโถกแต่ว่าสิก็บ่ถือ
ที่บ่ถือก
คือบ่โทรเอิ้นตะเหลี่ยม
นี่ กินแล้วบ่นี่ กินอะไรเลยบ่หิวเลยวะ ไปกินกันก่อนบ่นี่ ถือแล้วครับ
เว้ย
อีกหนึ่งแต้มพี่น้องอีกหนึ่งแต้ม
กินปลากดที่เราดีนะ
<laughs> เร็วๆเร็วๆ
เมียนี่
เนี่ยอีกปุกหนึ่งมาเทใส่กัน
ไปเอาที่ไหนทั้งรถคุณ
บัว อิหยังนี่ติดอยู่คอนี่
บอกก็จะบอกดู
ฮะ คือเป็นแหลมๆ
ถือปะ
ถืออยู่ มาแล้วจ้าปลากด
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วอีกหนึ่งแต้ม
ดูจ้า
อีกหนึ่งแต้มครับอีกหนึ่งแต้ม โชว์นะโชว์นะ
โอ้ยถุงปลาสิเฮีย
ปลาขาวกระโดดปลากดก็กินพี่น้องเมื่อนี่โนนสว่าง
เอาถุงนี่ซะมาแล้ว พ่อใหญ่ก็เอาเชิญด้วยกันด้วย
ทั้งขามันเล่นยากเด้ ถือบ่ เอาถืออยู่ครับ ตัวบ่ใหญ่ จุ่มทุกจุ่มทุกจุ่มทุก
เท่าเดียว
ข้าวเดียว
เอารถไถมาได้บาท
โอ้ยปลาก็กินทั้งพี่
เหยียบหวาดเสียวเลย มองซีดเบสก็ได้
โอ้ตัวงามพร้อมบานพี่น้อง
ไปล่ะ
เดี๋ยวเราขึ้นเราขึ้น
โอ้
ใส่งามๆมาแล้วโอ้ยสุดยอด
แสดงว่ารุ่นนี้หลายเกินเลยครับ
แมนแมนแมน
นะซุ่มเขากลุ่มนี่หมอป้อนหมอป้อนเลยนะเป็นเน็ตติดเลย ซุ่มกลุ่มไอ้
คุณตกปลานั่นบ่ ผมบ่ค่อยลงแต่ผมลงแต่ YouTube ผมลงช่อง YouTube เอานะ
เดี๋ยวหมดนั่นละกันเขากลุ่มกันตกปลาเดียว ตอนนี้มันสิแซ่ปุ๊บ ไล่หากันตามมาบางได้มี ป้ากันขนาดไอ้ อยู่ไอ้ โคราชให้ป้ากันไปเนาะ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยมันอายุเงินแล้วคือ ไปมันไป
โอ้ยซีดบ่ถือ
เอาครับครับ
ใส่ตะกั่วใหญ่บ่ฮะ พ่อยอดต้องใส่ตะกั่วใหญ่บ่วะ ซีดบ่ถือ
จะใส่ลูกจักบาท
ใส่4 บาท
เผื่อก็4 บาทตัวไหน ถือว่าพี่น้อง ถือตัวงามพร้อม มา โอ้ใส่งามๆอีกแล้วครับคำก้อนพี่น้องเอ้ย
ถือบ่วะ
ยอดสุดยอด เอาอีก
บ่
ว่า
ซีดบ่ถือ
สิไปเห็นหุงคดปลาเราได้นี่
หมอแพทย์ก็อยู่นี่ล่ะ โอ้ยสิบ่ถืกอ้าว
เหยื่อขึ้นที่สามแล้วครับนี่
มันสิบ่ถืกแหม
เหยื่อสูบดำ
โอ้ยเฮียเพิ่นก็จะแม่นประหยัด
นะพ่อใหญ่ก็ได้ปลาเขาไว้มื้อนี่ มันว่าจะสิมันกินหรอ มันสิบ่สึก โทรศัพท์จอมาอยู่บ่ ฮะ
บัว อยู่ในรถ
ถือว่า โอ้ใส่งามพร้อมขั้นโค้ง
ถืออยู่ โกงตัวตะเบ็ดกับโกงแล้วโอ้ก็งามอยู่ค่ะพี่น้อง
โอ้ งามอยู่นะนั่น
งามอยู่จ้า สวยสวยสวยเลย ทำละข้าวเดียว
ถือว่า ต้องหาไปขั้นแข็งไว้มันสิ ข้องกลางนี่ต้องเฮ็ดขั้นแข็งเลย อ่อนแห้งกับชิดบ่ถือ
ไปล่ะโยนไปอยู่ได้บัดลังเทียก็ได้
มันไหลมากค่ะอันนี้เอ็นน้ำ ไม่หรอกครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้มงามๆ โอ้ตัวนี้งามเว้ย โอ้ยสุดยอดพี่น้อง เสียดายแต่มันขำก่อนเนาะครับ ใช่หมอไปใช้หัวไปแล้ว ไม่เห็นหัวได้ดิ
หัวก็ยังแม่นในกระเป๋า
ถือว่า คันโกงอีกแล้วครับคันโกงอีกแล้ว
ถือละ
ถือแล้วเนาะ
สุดยอดเลยจ้า สุดยอดเลยจ้าบ้านโนนสว่าง กับเหยื่อเทพโชคชัย ปากมือฉัน เลือดออกแล้ว
ถือว่า
ถืออยู่
หนึ่งแต้ม
มาแล้วจ้ามืดแล้วพี่น้อง ใสสวยไหมเนี่ยโอ้ใสสวยพี่น้อง ใสสวยเลยป้าด เห็นบ่นอเห็นบ่นอพี่น้องเอ้ยเห็นบ่นี่ ใสสวยๆเลยจ้ะเห็นหงสับ ใสสวยไหม ใสสวยอีกแล้วอ้าว แทงต้องมาเห็นห่วงหมอแบดฝ่าเอามาเด้อ เพิ่นไปเอาหมอแบดอยู่พี่น้อง ใสสวยเลยจ้า บ่เห็นห่วงซ้ำ โอ้ยบ่เห็นหอดห่วงกดอันนี้สิบ่ะ บ่เห็นห่วงเอาเลยอมเลิกวะ พ่อยอด
ฮะ
มึงหันได้ตัวบักใหญ่นี่
ว่า
เอออ่ะเห็นไหมอันนี้ หมอแบดมาให้ข่อยนี่ ข่อยบ่เห็นห่วง
เมื่อวันนั้นบุญพี่น้องเอ้ย ปลาขาวกับเขา
ปลากดกับเขา
ปลากดกับเขา ขออนุญาตครับมุมกล่องไว้นะครับ ยึบ เอามาตัวงามอยู่ครับพี่น้อง โอ้ยสงสัยมือนี่สิอยู่เด้ออยู่ประจักบาทนี่ มาแล้วครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม
อยากเวทบ่ได้นี่เด้
เที่ยวยกบนตะกัวน้ำยกเบ็ดมาข้ามันย่านแหละค่ะหมุนเข่าข้ามันย่านหมุนเข่าปึ๊บเอา ถือครับพี่น้อง
มาอีกแล้วไซส์สวยไหม
ใส่สวยใส่สวย โอ้ย ผู้ละแต้มผู้ละแต้ม สุดยอดสุดยอดพี่น้องรถสว่างเลยครับนี่
อย่าบอกใคร เปิดถุงน่ะหากระติกมาใส่ได้นะ
เต็มถุงเลยกับเมื่อ เอาอีก ปล่อยให้มันกิน อุ้ยปลามันจะโตงามพี่น้องเมื่อนี้ นี่แหละครับหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม เห็นบ่เนาะพี่น้อง
ได้อีกแล้วหนึ่งแต้มไซส์ไม่ใหญ่เท่าไหร่ตัวนี้
ครับอุ้ยตัวใหญ่ ของใหญ่มาเร็ว อุ้ยอยู่เห็นเลย
เปล่า
อุ้ย
เอาให้มันได้
จะปากจะปากกำลังงัดขึ้นกำลังงัดขึ้นอุ้ยพี่น้อง
เอาให้มันได้เอาให้มันได้
สาวสาวขึ้นซอยนะ อุ้ยตัวนี้พี่น้อง ตัวปรากฏโคตรพ่อโคตรแม่ปรากฏพี่น้อง
เว้ยเว้ย
อุ้ยขออนุญาตบอกผมมวน อุ้ย
ผมก็เลยรู้สั่ง
สุดยอดอี
มาอีกแล้วใหญ่ไหม โอ้สุดยอดเลยจ้า ใสสวยใสสวย
ครับเอาอีกแล้วของงามอีกแล้วพี่น้อง ขั้นโกงอีกแล้ว โอ้ยขำก่อนโอ้ยต่ำๆมาเลยบัน โอ้ย ตาพี่น้อง บังเก็บบังเก็บ ครับ โอ้ยจุ่มถก พี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วมาอีกแล้ว อีกหนึ่งแต้ม ครับ
อึบหรือบ่
เอาแบบมันใจยังสิ
ไม่ได้ยินเสียงอึบ
ถือก ถือกเอา
บ่
หนึ่งแต้มครับ
ได้ไหม มาสิมามาสิมา ได้จ้าได้ สวยๆเลย เงาเข็ดเล็ดอยู่
ถือบ่ ไว้ถิ่มไว้กับกินแล้วเดียว
อยากโยนไปทางเจ้าคนเดียวมันโยนทางนี้มันบ่ค่อยอยู่ไหม
อีกหนึ่งแต้มพี่น้อง
ถือกเสยบ่ ถือกเสยเดียว
อ๋อตัวงามบ่
บ่ เวียนหู ใช่ล่ะกระติก
มาแล้วครับ อุ้ยตัวงามประจักษ์ตัวนี้
เปิดไฟใส่ตอนปลดปลาน่ะ
โอ้ย ตัวงามตัวงามพร้อมพี่น้อง โอ้ยสุดยอดสุดยอดโตปลา
ได้เหมือนกัน
ไปคือกันบ่ เอา อีกหนึ่งแต้มผู้ละแต้มพี่น้อง
ใส่ปลาไหม
เอาเต็มที่กับพ่อเฮามือนี่
เปิดเบิ้ง
อุ้ยจุ่มโถอีหลีพี่น้อง
เปิดไฟใส่ยามปลดปลา
สุดยอดครับสุดยอด อีกหนึ่งแต้มหนึ่งแต้ม ถึงอยู่บ่
ใช่ล่ะถือกอยู่
เอางามงาม เอาน้ำเต้าเนื้อว่างหลังกับติ๊กอีกไหมว่างไว้นี่ก็ได้
สวยสวยเลยจ้า
โอ้งามงามเลยพี่น้อง
เกือบบ่ได้เพิ่นเฮ้ย เฮ้ย
ถึงบ่
เฮ้ยใสสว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 ยใส่แยะ
ฮะ โอ้ยตัวบกเตะไปอีกแล้ว พี่น้อง โอ้ยตัวปลา
ใสสวยใสสวยจ้า สุดยอดเลยจ้า นี่แหละเปิดไฟโหลด เพิ่นสิได้บ่เนี่ย
ได้ในบริเวณยังไปลงน้ำ
ใส่เก็บ
ที่มีสิเด้ อุ้ยรุดบ่รุดถึงอยู่ ไม่แล้วครับหนึ่งแต้ม
ห้างก็อ้อยลองเบิ่งที่
ฮึบถือว่าพี่น้อง ถือครับถืออุ้ยตัวงามพร้อม ไม่แล้วไม่แล้ว งามครับโอ้ย สวยๆหนึ่งแต้ม รถกระเที่ยวหนู มันเอาบุญมาเลยพี่น้องเมื่อนี้
ท่านได้อ้อยอยู่ ทามันสิเขาเป็นของได้พยอดทั้งขางบ่เห็นเขาซีดพอคนน่ะ ทั้งขางบ่เห็นมันเอาขึ้น
เต็มติ๊ก
บ่เห็นเปิดไฟมีแมปจักเที่ย
ครับผมสำหรับหมายบนโนนสว่างในมือนี้เนาะครับเนาะ ก็2-3 ทุ่มแล้วเนาะพี่น้องเนาะผมกะจะฟ้าวกลับไปขึ้นของคือเก่าเนาะครับเวลากะบ่หลายคือหมู่เนาะครับเนาะ ปลาที่ใดเนาะครับโอ้จนสิบ่มีหม่องใส่พี่น้อง สุดยอดอีหลีเนาะครับเนาะ ทั้งปลาขาวทั้งปลากดนะครับเมื่อนี้เขา แบบสุดยอดนะครับเนาะ ผมกะ ตั้งกล้องกะบ่ได้ตั้งกล้องเอาเบิดทุกช็อตนะครับ เพราะว่ามันกะค่ำนะครับกับภาพบรรยากาศกะเก็บบ่ได้เนาะครับเนาะ ผมกะจะตัดต่อเป็นบางช่วงบางตอนเนาะพี่น้องเนาะ อุ้ยสำหรับปลามื้อนี้ครับสุดยอดอีหลีนะครับเนาะ เดี๋ยวครับเทให้เบิ่งนะครับพี่น้อง
บ่มีน้ำแข็ง
บ่มีน้ำแข็งพอก้อนครับพี่น้อง ปลาจนสิเน่าเหรอ อุ้ย เอา คักๆครับ อุ้ย เอาวันนี้มีแข็งหลักมีทั้งใจอยู่ตัวนี้ เอาสองสามก้อนเอา
<laughs> สุดยอดไหมล่ะ
ใส่บิ๊กบิ๊กพี่น้อง โอ้ยเนาะออนซอนดิผู้ใดมีเวลาเด้อครับเด้อ
สุดยอดเลย นี่แต่ตัวงามๆเอา
บ้านโนนสว่างครับบ้านโนนสว่าง พี่น้อง สุดยอดครับสุดยอด ผมก็ขอขอบพระคุณนะครับผู้ที่เข้ามารับเบิ่งรับชมนะครับเนาะแล้วก็ผู้ที่กดติดตามให้เนาะครับเนาะ กะจังไดก็เป็นกำลังใจให้กันโดนนะพี่น้องเด้อเว้าถือเว้าผิดแล้วพี่น้องหิวข้าวก็หิวเด้อบาด ครับผมก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ครับก็ขอขอบพระคุณครับ